สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้นะครับ ผมจะพามาดูการ พัฒนาของทุเรียนนะครับ ต้นนี้สูงประมาณสักสองเมตรนะครับสองเมตร หลังจากฉีดนะครับฮอร์โมนทางใบไปนะครับในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนและอาหารรองเสริมผ่านไปแล้วนะครับก็ทำให้ยอดใบพวกนี้ค่อนข้างเขียวนะครับแล้วก็แก่เร็ว นะครับเนื่องจากมีธาตุแคลเซียมและกำมะถันอยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ผมจะทำการทดลองว่าหลังจากที่ฉีดไปแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในเรื่องของความเขียวและตอนนี้นะครับผมใส่ในเรื่องของ ปุ๋ยลงไปแล้วก็เอาใบ ใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูมากบนะครับมากบก่อนที่จะใส่ใบก้ามปูผมใส่ตัวนี้ครับเพื่อนสมาชิก ผมใส่ถ่านนะครับผมใส่ถ่าน แป๊บนึงนี่ครับ ถ่าน ครับเป็นถ่านเป็นถ่านจากขี้เถ้าจากเขาเผาถ่านนะครับ ขี้เถ้าเผาถ่านนะครับผมใส่แต่ใส่ไม่มากนะครับใส่บางๆนะครับผมก็มาเลยโรยตามนี้นะครับ มาโรยตามนี้ โรยบางๆเพื่อที่จะกบทับ สูตรปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรปุ๋ยก็คือใส่แล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะใส่นะครับถ้าถ้าใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดถ้ามีก็ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดหรือถ้ามีสูตรเสมอก็ใส่สูตรเสมอหรือหกสามสามก็หกสามสามนะครับแต่ของผมนี้เป็นเป็นเป็นอ่าหกสามสามนะครับแล้วผมก็เอา ขี้เถ้าถ่านนะครับแล้วก็ผสมยังเห็นบางๆอยู่ครับขี้เถ้าถ่านโรยบางๆเพื่อให้ยึดเพื่อให้เกาะเพื่อให้ดินนั้นโฟน้ำโฟอากาศแล้วก็มีความโปร่งนะครับแล้วก็ผมก็จะทับด้วย ในเรื่องของใบ ใบก้ามปูนะครับ ใบสดๆไม่ได้หมักหรอกครับแต่โรยได้แต่โรยห่างๆนะครับผมห่างประมาณสักสามสิบเซนแล้วก็ใส่บางๆนะครับอย่าใส่หนานะครับย้ำอย่าใส่หนาถ้าใส่หนาปุ๊บเนี่ยมันจะทับรากอากาศเขา นะครับรากอากาศเขาก็จะอากาศมันจะไม่ผ่านพอไม่ผ่านปุ๊บเพราะว่าใบพวกนี้นานมันกว่าจะย่อยนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับใบที่เขาร่วงเขาก็ อพอใบเขาร่วงเขาก็สามารถอยู่ในโคนได้ไม่ต้องหมักอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าใบพวกนี้ก็จะค่อยๆย่อยนะครับค่อยๆย่อยไปใบอันนี้ของเราก็เหมือนกันไม่ต้องไปใส่หนานะครับถ้าไปใส่หนาปุ๊บเนี่ยรากอากาศมีปัญหาทันทีเลยเผลอๆพอเน่าปุ๊บเชื้อราเข้านะครับก็ให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับโรยบางๆนะครับโรยบางๆให้มองเห็นเป็นเห็นไหมครับที่เป็นเอ่อ เป็นถ่านที่ผมใส่เนี่ยถ่านมันก็มีธาตุซิลิคอนซิลิก้าอยู่ด้วยนะครับนั่นคือในเรื่องของถ่านแล้วก็มีโพแทสเซียมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ พวกนี้นะครับก็คุมไว้คุมไว้เพื่ออะไรคุมเพื่อไม่ให้ปุ๋ยที่เราใส่นะครับ เวลาฝนตกเพราะช่วงนี้ฝนจะลงเกือบทุกวันนะครับลงบางๆบ้างลินบ้างฝนลงเมื่อคืนนี้ก็ลงหนักนะครับก็เพื่อไม่ให้มันล้างออกนะครับพอพอมันสัมผัสหน้าหน้าใบพวกเนี้ยนะครับมันก็ยังรักษาเนื้อปุ๋ยไว้อยู่อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเป็นโคกเนี่ยโอกาสที่มันชะล้างแล้วไหลหนีเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็จะคุมประมาณนี้แต่คุมบางๆนะครับเพื่อนสมาชิกคุมบางๆนั่นคือวิธีการใส่แล้ววันนี้นะครับเป็นวันศุกร์เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเข้าตามร้านเคมีภัณฑ์ผมจะซื้อ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม หนึ่งฝากับน้ำห้าลิตรนะครับจะมาราดตามตามนี้ทำให้เกิดจุลินทรีย์นะครับ อี เอ็ม นะครับทำให้เกิดจุลินทรีย์มากขึ้นก็ช่วยย่อยสลายแล้วเป็นจุลินทรีย์ดีด้วยนะครับพอช่วยย่อยด้วยแล้วก็ไปทำให้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับก็จะทำให้ดินเรานั้นโฟน้ำโฟอากาศดินร่วนซุยดินไม่อัดแน่นแล้วก็ดึงธาตุยึดธาตุอาหารเพื่อที่จะค่อยๆปลดปล่อยให้กับทุเรียนอย่างนี้เป็นต้นนั้นคือสิ่งที่ดีนะครับนั่นคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ได้ร่วมกันนะครับเพื่อที่จะต่อยอดสำหรับทุเรียนให้มีการเจริญเติบโตงอกงามก็ต้นนี้ถ้าใบตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเข้าสู่ใบเพแล้วล่ะครับจริงๆมันเป็นใบอ่อนแต่ผมเร่งฉีดยาเป็นแมกนีเซียมกับกำมะถันซึ่งจริงๆไม่ได้เจตนาแต่ว่าอ่ามันมีธาตุอาหารรองเสริมนะครับมันมีอยู่นะครับพอไปไปดูแล้วมันมีแมกนีเซียม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ธาตุกำมะถัน แปดเปอร์เซ็นต์ มันเยอะนะครับพอเยอะพอฉีดไปเนี่ยพอใบอ่อนมันก็เลยเขียวเลยนะครับพอเขียวมันก็เหมือนกับเร่งแก่เร่งเขียวนะครับเขียวพอเขียวเสร็จก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอาจจะต้องใช้อายุยืดเท่ากับที่เขียวปกติหรือเปล่านะครับคือคือกว่าจะถอดยอดใหม่ออกมาอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวจะทำการทดลองแล้วก็เขียนจดโน้ตไว้นะครับว่ามันจะมีความแตกต่างในการเร่งเขียวกับการที่เขียวปกติจะมีความแตกต่างกันหรือไม่เพื่อนสมาชิกสังเกตดูต้นนี้นะครับต้นอยู่ข้างนี้ผมไม่ได้ฉีดนะครับเพราะผมจะทำการเปรียบเทียบต้นที่ไม่ฉีดมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าต้นฉีดมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยสองต้นนี้นะครับผมก็ได้จดบันทึกไว้แล้วนะครับประมาณสักสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์หนึ่งประมาณนี้นะครับที่ฉีดไปแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีความต่างครับตัวนี้ก็ไม่ได้พ่นนะครับเวลาพ่นผมก็พ่นฝอยทางนี้แล้วก็ไปรอบๆนะครับฝั่งนี้ยังเหลืองอยู่เห็นไหมครับเป็นอายุใบเท่ากันนี่ครับนั่นคือทำการทดลองว่าในลักษณะฉีดกับไม่ฉีดผมจะทำการเปรียบเทียบว่าต้นนี้ไม่ฉีดพอใบแก่ผมจะให้แก่โดยธรรมชาตินะครับพอแก่ธรรมชาติเสร็จตัวนี้ก็ฉีดแต่มันเขียวก่อนแก่เร็วก่อนเพราะสารเคมีผมจะดูว่าสองต้นนี้ต้นไหนจะถอดยอดเร็วกว่ากันถ้าสมมติว่าตัวนี้ถอดยอดเร็วกว่านะครับเราก็จะยึดสูตรนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าการทำรอบใบเนี่ยมันจะทำให้ทุเรียนเราเจริญเติบโตได้เร็วก็คงจะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ